สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูมีการทดลองสนุกๆมาให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบขับถ่ายไปแล้ว ซึ่งหน่วยแรกที่เราเรียนก็คือการขับถ่ายของเสียออกทางไต เราได้รู้จักโครงสร้างของไตไปแล้ว นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ วันนี้ครูมีคลิปทบทวนความรู้มาให้ค่ะ เชิญชมพร้อมกันเลยค่ะ
โครงสร้างและอวัยวะในระบบขับถ่ายของมนุษย์ ไตมนุษย์มีจำนวนหนึ่งคู่ อยู่ในช่องท้องบริเวณกระดูกสันหลังส่วนเอว ต่อจากไตทั้งสองข้าง มีท่อไต กระเพาะปัสสาวะ และท่อปัสสาวะ ซึ่งแต่ละโครงสร้างมีหน้าที่ดังนี้ ไตกำจัดของเสียและควบคุมดุลยภาพของน้ำและสารต่างๆ ท่อไตลำเลียงปัสสาวะไปที่กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะ เก็บปัสสาวะ ท่อปัสสาวะลำเลียงปัสสาวะออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังมีหลอดเลือดที่สำคัญที่นำเลือดเข้าหรือออกจากไต คือ renal artery นำเลือดจากเอออร์ตาเข้าสู่ไต และ renal vein นำเลือดออกจากไตไปยัง inferior vena cava
เป็นไงกันบ้างคะ ได้ทบทวนความรู้กันไปแล้ว คราวนี้เราลองมาศึกษาซิว่า โครงสร้างของไตจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ไปชมคลิปการทดลองพร้อมกันเลยนะคะ
การศึกษาโครงสร้างของไต วัสดุและอุปกรณ์ ไตหมู ควรเลือกซื้อไตที่ยังมีหลอดเลือด renal artery หลอดเลือด renal vein และท่อไตติดอยู่ ถาดผ่าตัด มีด มีดผ่าตัด ปากคีบ แท่งแก้วคนสาร แว่นขยาย ถุงมือยาง วิธีการทำกิจกรรม นำไตหมูที่ล้างสะอาดแล้วมาสังเกตลักษณะภายนอก ลักษณะที่สังเกตได้ชัดเจน คือ มีรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่ว สีออกแดง ผิวเรียบค่อนข้างนุ่ม ที่บริเวณกึ่งกลางด้านหนึ่งของไต มีท่อไต และหลอดเลือดติดอยู่ คือ หลอดเลือด renal artery มีผนังหนาและค่อนข้างเหนียว ส่วนหลอดเลือด renal vein มีผนังบาง นำแท่งแก้วคนสารสอดเข้าไปทางท่อไต เพื่อหาตำแหน่งของกรวยไต ซึ่งมีลักษณะเป็นโพรง การศึกษาโครงสร้างภายในของไต ใช้มีดผ่าครึ่งไตตามยาว ใช้แว่นขยายส่องดูลักษณะและโครงสร้างภายในของไต เนื้อไตแบ่งได้เป็น2บริเวณ คือ ส่วนนอกหรือคอร์เทกซ์ และส่วนในหรือเมดัลลา ที่มีลักษณะคล้ายรูปพีระมิด เนื้อไตส่วนในจะมีสีเข้มกว่าเนื้อไตส่วนนอก และส่วนปลายของเมดัลลาจะยื่นเข้าไปจรดกรวยไตที่มีลักษณะเป็นโพรงแคบลงต่อกับท่อไต ลองเปรียบเทียบโครงสร้างต่างๆที่สังเกตได้กับภาพวาด
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการทดลองที่ครูนำมาฝากวันนี้ นักเรียนสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้น หลังจากที่เราได้ชมคลิปการทดลองไปแล้ว ครูจะมีใบกิจกรรมท้ายคลิปนี้นะคะ ซึ่งให้นักเรียนศึกษาใบกิจกรรม แล้วบันทึกผล การบันทึกผลนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพไตหมูนะคะ จากที่นักเรียนดูคลิปเมื่อสักครู่ โดยเปรียบเทียบกับภาพไตที่ครูมีไว้ให้ แล้วก็ระบุโครงสร้างมาด้วยว่า โครงสร้างภายในของไตมีอะไรบ้าง สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอฝากคลิปการทดลองไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้ครูจะมีการทดลองสนุกๆมาให้นักเรียนได้ศึกษากันอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ